ทีม BlackGate
รัน ถ่ายฉันให้ดู น่ารักอยู่ใช่ไหมอ่ะ อืม ขอบคุณ Aoba Moca จังค่ะ เป็นสมาชิกอยู่ในวง Afterglow ค่ะ เล่นเครื่องดนตรีตำแหน่งอะไรอะเหรอ <laughs> คิดว่าเป็นอะไรล่ะ คนอย่างฉันน่าจะเล่นเครื่องดนตรีชิ้นไหน เอ๊ะ ให้นำตัวจริงจังกว่านี้เหรอ โถ รันเนี่ยเข้มงวดจังนะ เออ ก็ เล่นกีตาร์ค่ะ แล้ว อยากรู้อะไรอีกไหมอ่ะ เดี๋ยวเธอ ตอบหน่อยสิรัน อยากรู้ไหมว่าช่วงนี้ฉันชอบกินขนมปังอะไรอ่ะ
ฉันถ่ายอยู่นะ เออ
ก็ตามที่บอกไป member ในวงของเราตอนนี้มีฉัน รันจัง ฮี่จัง ทมดจินและสกุรวมห้าคนค่ะ ทุกคนน่ะเป็นเพื่อนสมัยเด็กของฉันค่ะ เนอะรัน ไม่ตอบอะไรเลยจริงๆสินะ โถ ก็ได้ ฝาก Afterglow ไว้ด้วยนะ
ขอบพระคุณมากที่รับชมคลิปนี้จนจบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ ณ โอกาสนี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป
See you next time.